หนึ่ง ใช่ โย ใช่ ใช่ ศุภฤกษ์เบิกดิถีขึ้นปีใหม่ น้อมดวงใจขอตั้งจิตอธิษฐาน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลดลบันดาล ให้สุขสันต์เกษมสันต์นิรันดร ศุภฤกษ์เบิกดิถีขึ้นปีใหม่ ศุภชัยจงก่อเกิดล้ำเลิศผล ศุภลักษณ์งดงามยามยินยน สุภชนพร้อมพรั่งยั่งยืนนาน สวัสดีปีใหม่ ขออวยพรให้ทุกท่านจงประสบและสำเร็จในทุกสิ่งที่หวังในปีใหม่นี้ สุขสันต์วันปีใหม่
ผมหนุ่มโจครับ ในฐานะผู้บริหารหมอลำเพลินสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ขอให้พี่น้องอย่าเจ็บอย่าจน สุขีสุขขัง มีสตางค์ใช้ สิ่งไหนพรไหนที่ว่าเลิศ คำไหนที่ประเสริฐ จงเป็นของบรรดามิตรรักแฟนเพลงสาวน้อยเพชรบ้านแพงในฤดูกาลนี้ และก็ทุกๆคนที่นั่งอยู่นี่ครับ
ใช่
โย
ใช่
โย
ใช่
โย ปีใหม่ครับ สวัสดีปีใหม่เฮียหน่อยด้วยนะครับ ทุกคนครับ เอ้า จากใจแน่นส่งเลยครับผม
รวย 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 Happy New Year สวัสดีปีใหม่น้องปิน น้องจินนะครับ
ปังๆ รวยๆ เด้อจ้า
สาธุ เอาว่า บ่เอาหยังหลายปี
ตลอดไปเด้อจ้า
บ่เอาหยังหลายปีนี้ เอาส่ำน้องจินกับไอ้ต้นก็พอ
สาธุเด้อ ขอให้ประสบความสำเร็จเด้อจ้า
สาธุ Happy New Year โอ้ย
อย่าบอกฝรั่งเถอะนะ บ่ได้คือฝรั่งอย่าง
โอ้ สวัสดีปีใหม่เด้อ จ้า ร่ำรวยร่ำรวยทุกคนนะครับเด้อ จ้า แข็งแรงจ้า เอาท่านี้ ท่านี้กอดกันแล้วบัดนี้ สวัสดีปีใหม่ครับ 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 ปีนี้ปีอะไร
กอดหน่อย กอดกัน กอดกัน กอด
กอดแล้วเมื่อ
สวัสดีปีใหม่ครับ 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 สวัสดีมีปีใหม่นะย่า สวัสดีปีใหม่นะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ ครับ สาธุ รวย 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 ยังล่ะ สวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
ปัง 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 รวย รวย รวย
สวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีปีใหม่ครับ นี่แม่มณีวรรณครับพี่น้อง สวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีปีใหม่นางเอกฝ้ายนิรุบลนะครับ
มาไล่ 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 ต่อยอด ต่อยอด
ของขาว ของขาว ของเปิ้น สวัสดีปีใหม่นะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีปีใหม่ครับ ป้าสวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ
เดี๋ยวท่องคาถารวยก่อน
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีปีใหม่ครับ ท่องคาถารวยก่อนดิ อุ๋งอิ๋ง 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 สวัสดีปีใหม่ครับ อุ้ย ร่ำรวย ร่ำรวยนะ สวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีปีใหม่ครับ ท่องคาถารวยปีนี้ก่อน อุ๋งอิ๋ง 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 เพียง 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 สวัสดีปีใหม่ครับ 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 สวัสดีปีใหม่เด้อพ่อใหญ่ สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีปีใหม่ครับ ท่องคาถารวย อุ๋งอิ๋ง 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 เพียง ฮะ ยังไงยัง เคสบ่ <laughs> วีโว่ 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 S25 Pro
สวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่ครับ เดี๋ยว
สวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่พี่มะเดี่ยวครับ สวัสดีปีใหม่เด้อครับเด้อ สวัสดีปีใหม่อีเลี้ยงคอคำครับ หรือว่าองค์หญิงมาริกานะครับ สวัสดีปีใหม่น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ สวัสดีปีใหม่นะย่า
ฝาก
หน่อยค่ะ คุณพี่ค่ะ แป๊บนึง ไว้ มันบังกล้องน้อง แป๊บนึงนะคะ
เร็ว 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 ดนตรีจบแล้ว ดนตรีจบแล้ว
เดี๋ยวไปแกล้งอุ๋งอิ๋งก่อน แกล้งอุ๋งอิ๋งก่อน เราจะไปแกล้งอุ๋งอิ๋ง
ปีใหม่ สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่นะครับ
ป๊าด
ไปไหนละ
สุดไอ้บัส
ไปแกล้งก่อน
ป๊าด ใส่ได้เลย ป๊าด เดี๋ยวไปร้องเพลงกันครับพี่น้องครับ เดี๋ยวพ้อหน้าเวทีครับ โอ้
สวัสดีปีใหม่ สวัสดีปีใหม่ครับ
อ้าว สวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีปีใหม่ สวัสดีปีใหม่ สวัสดีปีใหม่ครับ ขึ้นไปแล้ว ทรานส์ฟอร์เมอร์ขึ้นไปแล้ว ทรานส์ฟอร์เมอร์ขึ้นไปแล้ว
เยี่ยม เยี่ยม เยี่ยม
อุ๋งอิ๋ง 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 เพียง รวย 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 เฮง เฮง ปัง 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 นะจ๊ะ ลมหนาวพัดมากี่คราว ส่งท้ายปีเก่า ส่งข่าวหัวใจ สวัสดีปีใหม่ ส่งฮักส่งใจถึงกัน ส่ง สคส. มารอช่วยใจเอิ้นขวัญ ซ่อมใจให้กัน สร้างฝันรอวันต่อไป วันนี้มาในชุดสีส้มมะละกอนะฮะ เนาะ เดี๋ยวไปพ้อน้องอยู่ด้านหน้าเวทีครับพี่น้องครับ เดี๋ยวไปเบิ่งคนเบิ่งนะครับพี่น้องครับ อยู่ด้านหน้าเวทีนะครับพี่น้องครับ ชาวบ้านโนน อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิครับพี่น้องครับ